ไดีพี่น้อง fc บวาสิเป็นทางลาวทางไทยหรือทางต่างประเทศได้พี่น้องเด้อวันนี้มาพอกันนี่แล้วกับสองคนผนอกคือเขาคือเดิมพี่น้องบรรยากาศแยมแรงแรงมาผอกับหมอลำเสียงเด็ดแล้วกับหม้อแค้นหมอแค้นชื่อยังเนาะเสียงเด็ดหมอแค้นกับเสียงเด็ดคือกันเจอกันพี่น้องมาจากเชียงังเฮียงมาประชันกันกับหมอลำได้ยินข่าวว่าหมอลำทา้งนี้หมอลำเสียงเด็ดหมอแค้นกับเสียงเด็ดบบธรรมดา พอเถากับร้านเคยเอาบอกว่าร้ย่างห้างพี่น้องมาฟังกันเลยพี่น้องมวรูปมวนกรไดเล้ียงนนเดังสเสียงมันดังง เดี๋ันนี้ยุ่ยใส่นอดอกน้องลายขึ้นมาบ้านเตาพ่อแม่ร้อยกาเจ้าขึ้นาบานดอกเตามาและพ่อแม่เป็นปวงมาเโาปวงบ้าลาลอยไปทั้งตัวตากระมวัวอุ้ยพ่อตาส่วนขากระป่าน,น้ำและโบนจาก,กันนอจักแถวทวั้งแยวกะขุดกรงคอยกับนอตาหู ลับพ่อไม่ให้ซาอินน้อซาอื่นคืนอยู่ดอกคนเดียวไครบ่มีมาเหลียวลำแย้งม่พอดีำมีตะป่าคนเท่าห่มเท้าลุ่มเท้าแสนเกียวปวดนอหลดล่าคอยทุนสู่พอไว้ยื่นไปดอกน้ำสู่น้ำเกลืนเรืองข่วงให่ไปาน้อับจืนบ้านดอกพา่ส่วนพ่อแม่อยู่บ้านนออยู่บ้าน

จบไปพี่น้องมวลลายจากมวลลำเสียงเด็ดคอนลำในซื้อว่าเออน้องตาาขึน้นตาาขึ้นมาบาดมาจาันไปทำการทำงาน,นโดนเราวะจานันนะสุดท้ทายด้วยบ้านีองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากชั้นนี้ก่อนพี่น้องฝาก,กไลค์กดแชร์กดติดตามสองยูทูบคนบ้านนอกได้ด้วยพี่น้องด้วยนี่เป็นนเดียว